โซ่เสน่หา Catalog Love ตอนที่ หก คฤหาสน์บดินทร์พัก เมื่อก้าวเข้ามาในห้องรับแขก กรภัทรก็ต้องถอนหายใจอีกเป็นคำรบสอง เมื่อพบว่าความว่างเปล่าที่เคยคุ้น ถูกแทนที่ด้วยเงาดำทะมึน เงาดำที่ว่าคือหม่อมวิลาวัน และอีกคนคือกวินตรา ไม่คิดว่าเธอจะตามมาถึงที่นี่
คุณเล็ก
ทันทีที่เห็นเขา หม่อมวิลาวันก็ร้องเรียกบุตรชายเสียงแหลม และทำให้หญิงสาวอีกคนพลอยตื่นเต้นตามไปด้วย
สวัสดีครับแม่
เขาหอมแก้มมารดาทั้งสองข้างแล้วถอยห่างออกมา
วันนี้ทำไมกลับดึกจังลูก
เขายังไม่ตอบคำถามแต่หันไปมองกวินตรา ซึ่งพอเห็นเขามอง เธอก็หลบตาวูบ เธอคงแจ้นมาฟ้องแม่ว่าถูกเขาทิ้งไว้ที่ร้าน คิดแล้วก็สยองกับคำพูดที่ตินเตือนสติเมื่อตอนค่ำ
ผมไปทานข้าวกับตินมานะครับ
อะ หม่อมอาขา นี่ก็ดึกแล้ว กวินคงต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ
กวินตราร้อนตัว เพราะดูเหมือนเขาจะอารมณ์ไม่ดีและไม่อยากคุยกับเธอเท่าใดนัก และเหมือนเขาจะรู้ว่าเธอตามเขามาจากที่ร้าน หลังจากที่เขาผลุนผลันออกไปตามหลังใยแว่น นึกว่าพายายหน้าจืดหายไปไหน ที่แท้ก็มีนัดกับตินนี่เอง
กลับเร็วจัง ไว้วันหลังมาคุยกับแม่อีกนะ คุณเล็กไปส่งกวินหน่อยสิลูก
ด้วยความยินดีครับ แม่เองก็ไปนอนได้แล้วนะครับ
เขาส่งยิ้มให้มารดา แล้วรุนหลังกวินตราออกไปทางประตู ทว่าภาพที่หม่อมวิลาวันเห็น คือบุตรชายของท่านกำลังโอบเพื่อนสาวอย่างทนุถนอม กรภัทรใช้มือเพียงข้างเดียวบังคับเพื่อนสาวให้เดินออกมาที่โรงเก็บรถ ก่อนจะปล่อยมือเมื่อพ้นหูพ้นตามารดา
กวินแค่แวะมาเยี่ยมคุณแม่คุณนะคะ ไม่มีอะไรจริงๆ
กวิน อย่าดูถูกผม ผมจะพูดตรงๆ อย่าให้ผมต้องเสียเพื่อนเลยนะ ขอร้อง อย่าบีบบังคับผมทางอ้อม
ทำไมคะเล็ก กวินไม่ดีตรงไหนเล็กถึงได้ปฏิเสธกวินตลอด ทั้งๆที่ผู้ใหญ่หวังให้เราลงเอยกัน
เราไม่ได้รักกัน เหตุผลแค่นี้พอหรือเปล่า
ไม่ใช่เราค่ะ เล็กก็รู้ว่ากวินคิดยังไงแต่ก็เย็นชากับกวินตลอด
ผมคิดว่าผมชัดเจนแล้วนะ และก็เป็นลูกผู้ชายพอที่จะไม่ให้ความหวังกับคนที่ไม่ได้รัก คุณเป็นเพื่อนที่ดี และผมอยากให้มิตรภาพของเราเป็นเช่นเดียวกับพ่อและแม่ของพวกเรา คุณกลับไปเถอะ และอย่าตามมาจับผิดผมอีก ชีวิตผมเป็นของผม
แม้ว่าหม่อมอาจะขอร้องหรือคะ
คุณก็เคยเห็นผมดื้อนี่ คุณกลับไปเถอะ อ้อ เวลาไปที่ร้าน กรุณาอย่าปั่นหัวพนักงานของผม พวกเขางานยุ่งไม่ว่างจะมาปรนนิบัติคุณหรอก ราตรีสวัสดิ์
กรพัฒน์ทิ้งเพื่อนสาวไว้ข้างหลังรวมทั้งความขุ่นข้องหมองใจที่ได้รับในค่ำคืนนี้ หม่อมแม่อาจจะเคืองที่ไม่ได้ลูกสะใภ้ตามที่ต้องการ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังเป็นลูกของท่าน ตั้งแต่เด็กๆแล้วที่เขาเป็นเด็กดีอยู่ในโอวาทของท่าน จะเกเรเรื่องหัวใจบ้างคงไม่ถือว่าอกตัญญูหรอก เขาตรงดิ่งไปยังห้องนอน วางกระเป๋าแล้วโถมตัวลงบนเตียง ก่อนจะหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมากดดูภาพถ่าย บาร์น้ำเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถเปิดให้บริการได้ พนักงานที่รับสมัครไว้จะเริ่มงานในสัปดาห์หน้า เขาไล่ดูภาพในแกลเลอรี่ทีละภาพด้วยความพอใจ แล้วหยุดอยู่ที่ภาพของปรารถนา ซึ่งขณะนั้นกำลังก้มหน้าจดคำพูดของกวินตราลงในกระดาษโน้ต ใจที่ร้อนรุ่มคลายลง ความวิตกกังวลที่แบกรับมาจากตินและกวินตรามลายไปสิ้น กลายเป็นความชุ่มฉ่ำเยือกเย็นและสงบ สามวันต่อมาเพราะความกล้าหาญชาญชัยที่ไปตบเพื่อนของคุณชาย ทำให้ช่วงหลัง สิบเจ็ดนาฬิกาที่กำลังจะมาถึง เป็นช่วงเวลาที่น่าหวาดหวั่นของปรารถนา พักหลังนี้คุณชายไม่มีกำหนดเข้าร้านที่แน่นอน จากที่เคยมาอยู่ประจำในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ วันธรรมดาก็เริ่มมาบ่อยขึ้น สามวันที่แล้วเธอหายใจได้สะดวกหน่อย เพราะคุณผู้ช่วยผู้จัดการบอกว่าคุณชายไปทำธุระสำคัญที่ต่างจังหวัด และจะเข้ามาที่ร้านในช่วงวันหยุดซึ่งก็คือวันนี้ เธอนอนไม่หลับมาสองคืนติดติดกัน เพราะมัวแต่คิดถึงวินาทีที่ฟาดฝ่ามือลงบนแก้มของติน โดยที่อีกฝ่ายได้แต่อึ้งตะลึงตาค้าง เช่นเดียวกับคนอื่นๆในร้านอาหาร เธอไม่เคยขาดสติถึงเพียงนั้น แม้ที่ผ่านมาจะถูกล้อเลียนเหยียดหยาม ถูกบูลลี่แค่ไหนก็ตาม แล้วนี่ก็ต้องมานั่งเสียใจกับการกระทำของตัวเองทีหลัง ไม่รู้ป่านนี้ เรื่องจะถึงหูผู้จัดการหรือยัง
เป็นอะไรปลั๊ก ถอนหายใจเฮือกเฮือก
เธอเหลือบมองยศสินีที่ชะเง้อหน้ามาถาม แล้วก็ถอนหายใจอีกเฮือก มือก็ล้างผักใส่ตะกร้าไม่หยุด
ฉันไปทำเรื่องไม่ดีมานะสิ
วาย อย่าบอกนะว่าท้อง
เธอนี่ จะให้ฉันท้องกับผักหรือไง
ล้อเล่น ถ้าเธอท้องฉันก็ลูกสามละ แล้วกลุ้มเรื่องอะไร
ฉันทำร้ายร่างกาย
ฮะ ทำร้าย ไหน เธอถูกทำร้ายตรงไหนเมื่อไหร่ แจ้งความหรือยัง
ยศสินีถามด้วยความเป็นห่วง เมื่อได้ยินคำว่าแจ้งความ ปรารถนาก็หูผึ่ง แล้วก็ตกอยู่ในอาการที่เรียกว่าตกใจสุดขีด ตายจิ เธอลืมไปเลยว่าตินอาจจะไปแจ้งความจับเธอข้อหาทำร้ายร่างกาย แล้ววันนั้นก็มีพยานอยู่เต็มร้าน
ซินี ข้อหาทำร้ายร่างกายนี่โดนค่าปรับเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยมั้ง จะเอาแค่นั้นเหรอ ฟ้องเลยสิ เรียกเงินล้านเป็นค่าทำขวัญ คดีอาญาเลยนะ
มือของปรารถนาตกลงข้างตัวอย่างหมดแรง นึกถึงตัวเลขในบัญชีที่มีแค่หลักหมื่น กับการต้องเป็นนักโทษคดีอาญาแล้วใจหาย
เธอคิดว่าเธอเป็นใคร พวกฉันเป็นใคร ลมหายใจของพวกฉันคือธุรกิจร้อยล้านพันล้าน
คำพูดของตินดังขึ้นในใจ รู้ซึ้งในวินาทีนี้เองว่านั่นคือความแตกต่างที่เขาพูดถึง เขาไม่ได้ต้องการเงินล้านเป็นค่าทำขวัญหรือทำแผล แต่เหตุการณ์ในวันนั้นกระทบต่อภาพลักษณ์ของเขา ภาพลักษณ์ของคนที่เป็นตัวแทนขององค์กร หากมีข่าวไม่ดีเกิดขึ้น แน่นอนว่าเธอจะต้องถูกฟ้องอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้จัดการก็คงไม่จ้างคนที่มีประวัติไม่ดีไว้แน่ งานพิเศษเงินเดือนดีแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหน
ปลักปลัก
คุณผู้ช่วยผู้จัดการหรือพี่ปลาโผล่หน้าเข้ามาในห้องผัก
คะ มีอะไรหรือคะพี่ปลา
ผู้จัดการขอพบจ้ะ
ผู้จัดการ ผู้จัดการเข้าร้านแล้วเหรอคะ ปลั๊กไม่เห็นรถผู้จัดการเลยค่ะ
วันนี้คุณกรภัทรไม่ได้เอารถมาจ้ะ
ได้ค่ะ ปลั๊กจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ซินี ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นฉันมาทำงานก็ไม่ต้องตกใจนะ
เป็นอะไรของเธอเนี่ย ล้างผักจนเพี้ยนไปแล้วหรือไง
ยศศินีซึ่งไม่รู้อะไรเลยบ่นตามหลัง ไม่รู้ทำไม ปรารถนาจึงรู้สึกว่าระยะทางระหว่างห้องเก็บผักกับห้องของกรภัทรถึงได้ย่นเข้ามาใกล้กันนัก ทั้งทางเดินก็มืดสลัวเหมือนไม่ได้เปิดไฟ เขาเป็นคนใจดี แต่การที่เธอทำร้ายร่างกายญาติและเพื่อนสนิทของเขา ก็คงจะทำให้เขาผิดหวังในตัวเธอไม่น้อย เธอเคาะประตูเสียงเบา ไม่ถึงอึดใจก็ได้ยินเสียงอนุญาตจากคนข้างในห้อง หญิงสาวเปิดประตูเข้าไปแล้วปิดลงเบาๆ ก่อนจะเดินไปหาเขาตัวลีบ กรภัทรหมุนตัวกลับมาจากเคาน์เตอร์ด้านหลัง สีหน้าเขาดูลำบากใจจนเธอนึกกลัว
นั่งสิปลัก ผมมีเรื่องจะพูดกับปลักเยอะเลย
เธอเลื่อนเก้าอี้เข้ามานั่งอยู่อีกฟากของโต๊ะทำงาน แม้เขาจะพูดด้วยเสียงนุ่มทุ้มกังวานเหมือนเคย แต่เนื้อความนั้นทำให้ขนคอของเธอตั้งชันอย่างช่วยไม่ได้ หมายความว่าคุณชายรู้เรื่องนั้นแล้วใช่ไหม
ก่อนอื่นผมต้องขอถามว่า ปลักทำงานที่นี่มีความสุขหรือเปล่า
ค่ะ
หญิงสาวตอบเสียงแผ่ว สังหรณ์ไม่ดีขึ้นมารำไร
นั่นสินะ ปลักทำงานที่นี่มาตั้งแต่เรียนอยู่ปีหนึ่ง ถ้าเป็นผมก็คงจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วสำหรับงานพิเศษ
เธอก้มหน้าไม่รู้จะตอบอย่างไร สำหรับเธอ หากเป็นงานไม่มีคำว่าอิ่ม ไม่มีคำว่าพอ เธอต้องทำงานเพื่อตัวเองเพื่อแม่และความฝัน คุณชายอาจจะต้องการรักษาน้ำใจ จึงได้เกริ่นถามแบบนั้น ท้ายที่สุดแล้วเธอก็คงทำงานที่นี่ไม่ได้อีก
ผมเดาว่าไม่เกินสัปดาห์หน้าปลั๊กก็คงจะได้ซันสคริปต์แล้ว
กรภัทรก้มลงเปิดลิ้นชัก แล้วดึงซองเอกสารสีขาวออกมาวางไว้บนโต๊ะ เลื่อนมันไปไว้ตรงหน้าเธอ
ของปลั๊ก
ปรารถนาน้ำตาคลอพูดไม่ออก แขนขาของเธออ่อนแรงถึงขนาดที่ว่าหากเธอยืนอยู่ก็คงจะล้มพับลงไปกองกับพื้น
ปลั๊ก เป็นอะไรหรือเปล่า
ปลั๊กต้องขอโทษจริงๆค่ะ ที่ทำให้ผู้จัดการผิดหวัง ปลั๊กไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นค่ะ และต้องขอบคุณในความกรุณาที่ผู้จัดการมีให้ปลั๊กมาตลอด
ปลั๊ก ร้องไห้ทำไมครับ
ชายหนุ่มลุกขึ้นด้วยความตกใจ เมื่อปรารถนาบ่อน้ำตาแตกร้องไห้สะอื้นโดยไม่มีสาเหตุเขาไม่ได้ติดผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋าหรืออาจจะติดมาแต่มือก็ไวกว่าอยู่ดีดังนั้นเมื่อเห็นน้ำตาของเธอเขาก็ลุกขึ้นแล้วชะโงกตัวเข้าไปหา แล้วดึงแว่นตาของเธอออกไปน้ำตาของเธอหยุดไหลกระทันหันดวงตาเบิกกว้างคล้ายตกอยู่ในมนต์สะกดเมื่อปลายนิ้วของคุณชายปาดน้ำตาบนแก้มให้อย่างแผ่วเบาชายหนุ่มจำต้องปล่อยมือจากใบหน้าเนียนนุ่มเมื่อน้ำตาของเธอเหือดแห้งเขาถอยหลังกลับมานั่งบนเก้าอี้
มีเรื่องอะไรหรือ บอกผมสิ หรือว่าปลั๊กลำบากใจกับข้อเสนอของผมจนถึงกับร้องไห้
ข้อเสนอเหรอคะ
ผมอยากให้ปลั๊กเปิดอ่านก่อน แล้วค่อยให้คำตอบผมวันหลังก็ได้
ปรารถนาแกะซองเอกสารสีขาวที่ไม่ได้ปิดผนึกแล้วดึงกระดาษที่อยู่ข้างในออกมาปรากฏว่ามันเป็นเอกสารที่เย็บติดกันหลายแผ่น และเมื่อคลี่ดูทอ ก็เห็นว่ามันไม่ใช่หนังสือไล่ออกอย่างที่นึกกลัว
ใบสมัครที่ผมเคยเกริ่นไว้ อยากให้ปลั๊กเอาไปพิจารณา หากสนใจปลั๊กก็แนบหลักฐานแล้วเข้าไปสมัครที่ฝ่ายบุคคลได้เลย นับจากนี้อีกหนึ่งเดือน ผมคิดว่าปลั๊กก็คงจะได้ซันสคริปต์แล้ว
หญิงสาวคลี่ออกอ่านคร่าวๆแล้วกลืนน้ำลายด้วยความอายสุดขีดที่เผลอปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่มต่อหน้าเขาแถมยังร้องไห้อย่างหน้าไม่อายอีกต่างหาก
จะบอกได้หรือยัง ว่าร้องไห้ทำไม
ปลั๊ก คือว่า
ไม่เป็นไรครับ เอาไว้สบายใจค่อยเล่าให้ผมฟังก็ได้ อ้อ ก่อนกลับบ้านวันนี้ช่วยเข้ามาหาผมหน่อยนะ
ค่ะ ปลั๊กขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ปรารถนารีบลุกขึ้นพร้อมซองเอกสารกลัวเขาจะถามเรื่องน่าอายขึ้นมาอีกเธอเดินไปที่ตู้ล็อกเกอร์กดรหัสปลดล็อกแล้วดึงกระเป๋าสะพายออกมาเธอเก็บซองเอกสารแล้วหยิบโทรศัพท์ที่สั่นอยู่ในกระเป๋าออกมา กดดูเบอร์เผื่อว่ามารดาจะมีธุระด่วนตัวเลขที่ไม่ขึ้นชื่อทำให้เธอเกือบจะกดตัดสายเพราะไม่รู้จักแต่สุดท้ายก็กดรับเพราะคนโทรมาอาจมีเรื่องสำคัญ
สวัสดีค่ะ
ฮือ สวัสดี นี่ฉันเอง
ค่ะ ใคร ใครคะ
หญิงสาวเกือบจะทำโทรศัพท์ตกพื้นเมื่อได้ยินเสียงปลายสายที่ตอบกลับมา แม้จะค่อนข้างแน่ใจในน้ำเสียงยียวนทรงอำนาจนั้นแต่เธอก็ยังภาวนาว่าขอให้ไม่ใช่เขา
ใครเหรอ ฮือฮือ ก็คนที่เธอทำร้ายร่างกายวันนั้นยังไงล่ะ เตรียมตัวตายได้เลยยายจก
บนชั้น สิบสอง ของตึก เอ็มไพร์กรุ๊ป ตินนั่งเอนหลังอย่างสบายอารมณ์อยู่บนเก้าอี้ พร้อมเอาขาไขว้กันไว้บนโต๊ะ ดวงตาคมจ้องมองทิวทัศน์ยามพลบค่ำผ่านหน้าต่างบานใหญ่ เขาใช้หูฟังเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือ ต่อสายไปยังหมายเลขปลายทาง ซึ่งขณะนี้กำลังทำงานอยู่ที่ร้านของญาติหนุ่ม เขาหาเบอร์ใหญ่แว่นได้ไม่ยาก แค่ใช้เวลาช่วงกลางวันโทรไปขอเบอร์ของเธอที่ร้าน และอ้างว่าเป็นญาติที่เพิ่งมาจากต่างจังหวัด เพื่อนของเธอก็ให้เลขสิบตัวมาแบบไม่ลังเล เธอเป็นคนแรกที่สร้างบาดแผลให้กับเขา ผู้หญิงที่ไม่มีคุณสมบัติจะตบผู้ชายดีๆ กลับทำให้เขาต้องอับอายขายหน้า ซ้ำต้องมาบาดหูกับเสียงซุบซิบของคนในร้านว่าผัวเมียตีกัน ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยโดนหยามเกียรติถึงเพียงนี้ โดยเฉพาะใหญ่แว่น ใหญ่ลูกหมา ใหญ่ขี้เหร่ขาสั้น ใหญ่เด็กอวดดี หลังโดนตบจนหน้าหันเขาก็กลับมาที่บ้าน อุตส่าห์ให้อภัยโดยคิดเสียว่าโดนลูกหมากัด ปรากฏว่าคืนนั้น ผู้หญิงที่น่าเบื่ออีกคนอย่างกวินตราก็โทรมาฟูมฟาย คร่ำครวญเรื่องคุณชายกับเขากลางดึก เขารู้ว่ากรพัฒน์ไม่เคยมีใจให้กวินตรา แต่ไม่คิดว่าญาติหนุ่มจะกล้าปฏิเสธผู้ถือหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Empire Group อย่างชัดถ้อยชัดคำ โดยไม่เกรงใจหม่อมวิลาวัลย์ผู้เป็นแม่ ซึ่งการกระทำของหมอนั่น กระทบกระเทือนถึงชะตาชีวิตของเขาอย่างช่วยไม่ได้ ก็แน่ล่ะ หม่อมวิลาวัลย์หมายมั่นปั้นมือจะเพิ่มหุ้นในบริษัทโดยใช้กวินตราเป็นสะพาน และครอบครัวฝ่ายหญิงเองก็หวังสิ่งเดียวกัน หากว่าเธอไม่สามารถลงเอยกับคุณชายได้ละก็ เขาก็จะเป็นเหยื่อรายต่อไปที่ครอบครัวของฝ่ายหญิงต้องการจะเชื่อมสัมพันธ์ หากเขาต้องแต่งงานกับผู้หญิงอย่างกวินตราเพื่อหุ้นบริษัท นั่นคือเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลก และเขาจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ สุดท้ายเขาก็บอกเพื่อนสาวให้ใจเย็นใจเย็น เขาจะคิดหาทางเอง คืนนั้นเขานอนคิดทั้งคืน ก่อนจะตกผลึกได้ความคิดดีๆ และเริ่มปฏิบัติการในวันต่อมา จนกระทั่งวันนี้ วันที่เริ่มดีเดย์โทรหายายลูกหมาเป็นครั้งแรก
คุณติน
ไม่เรียกไอ้คุณส้นตีนแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ ฉันต้องขอโทษ
ใครเขารับคำขอโทษทางโทรศัพท์กันเล่า จะบอกให้นะ ฉันจะไม่ยกโทษให้ ถ้าเธอไม่มาขอโทษฉันด้วยตัวเอง
แต่คุณก็เป็นฝ่ายผิดนี่คะ และฉันก็ขอโทษแล้วด้วย
ฟังนะ ถ้าเธอไม่มา ฉันจะแจ้งความข้อหาพยายามฆ่า
ปรารถนาที่ถือสายอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของเมืองอุทานด้วยความตกใจ ได้ยินประโยคหลังแล้วโทรศัพท์ก็แทบจะหล่นลงพื้น ไม่ใช่ข้อหาทำร้ายร่างกายอย่างที่ยศินีว่า แต่เป็นข้อหาพยายามฆ่า โทษหนักกว่าร้อยเท่า
ฉันมีหลักฐานเป็นภาพในกล้องวงจรปิด ไม่ใช่แค่ตอนเธอตบฉันเท่านั้น แต่ยังมีตอนที่เธอเข้ามาประทุษร้ายฉันด้วย แถมพยานปากเอกเป็นพนักงานที่ร้าน คิดดูสิ ว่าเธอจะติดคุกสักกี่ปี แล้วจะมีบริษัทไหนหน่วยงานไหนรับคนมีประวัติไม่ดีเข้าทำงาน มาหาฉันที่ coffee shop ข้างตึกเอ็มไพร์ ฉันจะรอถึงหนึ่งทุ่ม ถ้าไม่เห็นเธอ เตรียมรับหมายจับได้เลย
เขาวางสายไปแล้ว ปรารถนากดกำโทรศัพท์แน่น ยืนพิงตู้ล็อกเกอร์อย่างหมดแรง รู้สึกราวกับโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมา เมื่อยศินีเข้ามาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง ปรารถนาก็ฝากเพื่อนสาวให้ไปลาผู้จัดการ พร้อมทั้งฝากให้คุณผู้ช่วยหักเงินของวันนี้ด้วย จากนั้นก็วิ่งออกไปจากร้าน เธอลงจากรถไฟฟ้าหลังขึ้นมาได้หกสถานี มองเห็นตึกเอ็มไพร์กรุ๊ปที่สูงกว่าสิบชั้นตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางตึกอื่นๆในย่านธุรกิจนี้ ก่อนจะเดินแกมวิ่งเพื่อหา coffee shop ที่ปีศาจร้ายกำลังรออยู่ ผู้คนไม่พลุกพล่านนักเพราะเลยเวลาเลิกงานมานานแล้ว ทั้งในย่านธุรกิจก็ไม่มีอาคารบ้านเรือนที่พัก ดังนั้นเธอจึงซื้อผลไม้จากรถเข็นกินรองท้อง เมื่อท้องอิ่มเธอก็พร้อมจะต่อกรกับสิ่งชั่วร้าย ระหว่างเดินไปยังที่นัดหมายก็สวดมนต์เรียกองค์ขันติมาประทับร่าง เพื่อให้เขายกโทษให้และไม่เอาความต่อให้ต้องก้มหัวขอโทษเธอก็จะทำ ทันทีที่เห็นร่างสูงอยู่ใน coffee shop เธอก็สูดลมหายใจลึกๆ เปิดประตูแล้วเดินเข้าไปหาอย่างนอบน้อม และก็เป็นอย่างที่คิด เมื่อเขาเห็นเธอเขาก็วางแก้วกาแฟดังกึก แล้วก้มดูนาฬิกาข้อมือ เธอยกมือไหว้ ก่อนจะรีบนั่งลงเพราะกลัวว่าจะโดนแขวะเหมือนวันนั้น ทั้งยังกวักมือเรียกพนักงานเสิร์ฟมาสั่งโกโก้เย็นอีกหนึ่งแก้ว
รักษาเวลาดีนี่ หนีงานมาหรือไง
ขออนุญาตผู้จัดการมาแล้วค่ะ
ก็ดี เพราะฉันเองก็ไม่อยากให้เล็กเขารู้เรื่องนี้ เธอเองก็เหมือนกันใช่ไหม ว่าไม่ควรให้ใครรู้เรื่องที่เธอทำร้ายฉัน ฉันนัดเธอมาวันนี้ ก็เพราะอยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่ได้ล้อเล่น
ตินให้ปรารถนาดูคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาจากร้าน หญิงสาวดูดโกโก้เย็นค้างอยู่อย่างนั้น เมื่อเห็นภาพจากมุมสูงในวินาทีที่เธอลุกจากเก้าอี้ แล้วเดินไปตบหน้าเขา โดยที่เขาไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย
ฉันใช้เวลาสองวันในการไปเจรจาซื้อเทปจากทางร้าน รู้ไหมว่าถ้าคลิปนี้หลุดไปถึงมือคู่ค้าของบริษัทฉัน มันจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็จะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายนับพันล้านแต่เพียงผู้เดียว แต่ดูแล้วเธอคงต้องเกิดใหม่อีกร้อยชาตินั่นล่ะ จึงจะหาเงินจำนวนนั้นมาให้ฉันได้ ทีนี้คงเข้าใจแล้วนะ ว่านี่คือความแตกต่างระหว่างพวกฉันกับเธอ ฉันเองก็ไม่อยากจะให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้และเห็นแก่เธอที่ทำงานรับใช้ญาติฉันอย่างซื่อสัตย์ ฉันเลยมีข้อเสนอมาให้เธอทำเพื่อลบล้างความผิด
คุณจะให้ฉันทำอะไรเหรอคะ
ทำงานให้ฉันเรื่องหนึ่ง ไม่ต้องกลัวนะว่าจะกระทบกับงานเด็กเสิร์ฟของเธอ เพราะงานของฉันทำแค่วันเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นงานง่ายๆ คนอย่างเธอน่าจะทำได้
งานง่ายๆ อย่าบอกนะว่าคุณจะให้ฉันทำเรื่องผิดกฎหมาย
เห็นฉันเป็นมาเฟียหรือไง ก็แค่เอาเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่ง ไปให้เพื่อนฉันที่ดลวรีสอร์ทในวันเสาร์หน้าเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมาก พอดีฉันติดงานเลยไม่สะดวกจะไปเอง
แค่นั้นเหรอคะ
ก็แค่นั้นแหละ ฉันไม่ไว้ใจใคร แต่เธอ ฉันเห็นว่าทำงานกับคุณชายมานาน ว่ายังไง ทำได้หรือเปล่า
ค่ะ แต่ว่า ฉันมีเรื่องจะเสนอคุณเหมือนกัน
ว่ามาสิ
ปรารถนารีบล้วงเข้าไปในกระเป๋า แล้วหยิบกระดาษกับปากกาขึ้นมา บรรจงเขียนข้อความยาวเหยียดลงในกระดาษเปล่าสองใบ แล้วยื่นมันไปตรงหน้าเขา ตินหยิบมันขึ้นมาอ่านแล้วเขาก็เบิกตาด้วยความประหลาดใจ ก่อนจะมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แม้จะอ่านมันจนเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วก็ตาม
มันเป็นสัญญาว่าคุณจะรักษาสัญญา ไม่แจ้งความ ไม่เอาเรื่องฉันนะคะ ฉันคิดว่าฉันควรจะได้รับความยุติธรรมบ้าง
เธอนี่หัวหมอมากกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ ก็ได้ ฉันจะเซ็นให้ แต่ถ้าของที่ให้ส่งไม่ถึงมือเพื่อนฉัน ฉันเอาเธอตายแน่
เขาขู่ ก่อนจะดึงปากกาจากมือเธอ จะโรลงลายเซ็นในช่องที่เธอเว้นไว้ให้
ประทับรอยนิ้วมือด้วยค่ะ
หญิงสาวล้วงแป้นหมึกออกจากกระเป๋า แล้วฉวยจังหวะที่เขาเผลอ ดึงนิ้วโป้งของเขามาจุ่มกับหมึก แล้วประทับลงทับลายเซ็นอีกที เขารีบดึงมือออก มองหน้าเธอด้วยความขุ่นเคือง
นี่เธอ
เราเก็บไว้คนละฉบับนะคะ
เธอรีบเก็บอีกใบหนึ่งลงในกระเป๋าพร้อมกับอุปกรณ์ทั้งหลายที่หยิบออกมา ดูดโกโก้ที่เริ่มจืดชืดเหมือนน้ำเปล่าจนหมดแก้ว แล้วผุดลุกยืนขึ้น
ถึงวันแล้ว คุณโทรบอกฉันนะคะ ฉันจะไปรับและไปส่งเอกสารให้ถึงมือเพื่อนคุณเลยค่ะ ฉันกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ตินเอ่ยปากจะทักท้วง เมื่อเธอพูดสลิ้นรัวแล้วก็เดินออกไป เหมือนเธอจะได้ยินเสียงของเขา ยังไม่ถึงประตูเธอก็เดินกลับมาก่อนจะล้วงเข้าไปในกระเป๋า และควักแบงค์ยี่สิบกับเหรียญอีกกองหนึ่งออกมานับอย่างรวดเร็ว แล้ววางมันไว้บนโต๊ะ ทั้งยังส่งยิ้มบางๆให้กับเขาอีกด้วย
เกือบลืม นี่ค่าน้ำในส่วนของฉันค่ะ
คราวนี้หญิงสาวเดินออกไปแบบไม่เหลียวหลังกลับมาอีกเลย ตินแค่นหัวเราะ ไม่คิดว่าจู่ๆแม่นั่นจะเผื่อแผ่รอยยิ้มมาให้ มองเหรียญบาทกว่ายี่สิบเหรียญที่ตั้งเรียงเหมือนตึกสูงทับแบงค์ยี่สิบอย่างไม่เชื่อสายตา
ยังจะมายิ้มอีก ผู้หญิงแบบนี้ก็มีด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ สับตะไคร้ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ